เอาดิ รออะไร
พูดว่าอะไรนะ
เอาดิเปิดดิกราบอะเปิดดิ
สวัสดี กูลิซ่า
กราบสวัสดีผมGURITARวันนี้ก็จะมาเล่นฟรีไฟ อันนี้ก็จะไปคนเดียวดีนะครับว่าแรงแดงขนาดนี้จะโดนเขาตบยับหรือเปล่าหรือจะได้ตบเขาหรือเปล่าถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า Let's go มา โอ้ยส่งซ้อไม่ต้องไม่ง้อใครหรอก มันดังเกินไปว่ะ ลง ไปเรียกอีแก่มา
ไม่เพื่อนเรียกกูเรียกกันมันก็มาขอแป๊บนึง
บอกมาเล่นเกม
กูบอกแล้ว
ผมมาก็เรื่องของแม่ม มา ลุย ประตูก็ไม่ปิดให้กูโอ้ยอีแก่ เอา เต็มระบบ ได้ไหม ได้ ขอให้มีปืน เอ้ย โอเค รู้เรื่องรู้เรื่องลุยเลย จัดไป นี่เราก็ได้ปืนสกาเรียบร้อยแล้วต่อไป ล่ามัน ไม่เอา ไปล่าหัวมันเลยดีกว่า มันอยู่ไหนวะ ไอวอลเอ้ยมีไอวอลยังไม่มีเลยวะ มีอันเดียวเอง คืออะไรวะ ลุยลุยไงก็ต้องลุยอยู่ดี ได้แล้ว กระสุนพร้อมไป อยู่ไหนวะตัวนี้หิวว่ะเฮ้ย ไปไหนไปไหนวะ เห็นแล้ว เฮ้ยคนว่ะ มาดิ หลบทำไม คนว่ะ ไม่ได้แอมกูหรอก
ยิงได้แค่หนึ่งคนก็กระจอก
กระจอกอะไร มึงมาดูกับกูสักทีเถอะมาดิ
ผมว่าแบตมันหมด
ไปเรียกอีแก่มาดิมึงอะไปเรียกมาดิมาดูกับกูเลยมึงอะ
ก็บอกมันแล้ว
ไปบอกมันมา
บอกว่าแป๊บนึงมึงก็ทักหาไม่หวานดิ
มึงก็ทักหาไม่มาดิเฮ้ยว่าเอ้ยผมมึงอะงอกอีแก่
ผมงอก ผม
อีแก่แก่แก่
อ่ะมึงกลับตอนนี้มึงลองเปล่า
มาดิมาดิ ไปเอาโทรศัพท์มาก่อนเถอะโอ้โหจะมาดูกับกูโห
ถ้ามึงแพ้ล่ะ
ถ้ามึงแพ้กูบอกกูจะเล่นมาริโอไง
1 ปี
1 ปีไม่กูจะเล่น1 เดือน กูจะ stream มาริโอไง
มา1 เดือนผมงอกพอดีเลย
แพ้มึงอะถ้ามึงแพ้กู มึงก็ต้อง เอาโทรศัพท์ให้กู
โอ
กูจะไปขายทิ้ง
้ กูจะเอาโทรศัพท์ปลอม
เอาของจริงเนี่ยโทรศัพท์ที่มึงเล่นดิเอาไหมล่ะ
ไม่มีจ้า
ไปเอาโทรศัพท์มาเล่นกับกูให้ได้ก่อนเถอะ
ตาบอกว่าแบตมันหมด
แบบหมดกลัวแพ้ก็บอกมา
แบตมันหมดให้กูยืมโทรศัพท์ไปละ
เอาดิเอาดิ ก็บอกไปเรียกอีแก่มาก่อน
มันบอกว่าเดี๋ยวมา
กูจะให้มาตอนนี้ เพราะกูอยากเล่นเกมแล้ว
หักหาง ก็หักหางมึงเล่นอยู่เนี่ย จริงแค่คือหนึ่งคิวเองเหรอ
เจอ ตามล่ามีเนี่ย ไม่เห็นสักตัวเลย
น่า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 
น่ะน่ะหน้ามึงอะน่ะหน้ามึงอะ น่ะหน้ามึงอะ
มึงจะท้าเล่นไฟฟ้ากับกูเหรอ
มึงไปเอาโทรศัพท์มึงมาสักทีเถอะ เอ๊ะกูรู้สึกเหมือนมันข้ามแม่น้ำไปเลยว่ะ
กูบอกว่าแบตมันหมด มึงให้กูยืมโทรศัพท์ไหมล่ะ
มึงอย่ามากวนกูดิอีแก่ อ้าวคนก็เอ้ย คนกำลังใช้สมาธิในการเล่นเกมเอ้ยเจอละเนี่ยกูว่าละ นี่ เอ๊ะไม่ไปดีกว่า วงมันบีบแล้วจะเอาก็ให้มันยิงมาแล้วกัน เอ้ยมุดน้ำไม่ได้อีกโอ้โหนี่ก็คือว่ายน้ำแม่น้ำโขง
อืม
เดี๋ยวเราไปดักยิงมันฝั่งนู้นดีกว่า ฮ่า ฮ่า ตายคนโง่ก็ตายอยู่นั่นแหละ ไปส่วนเราไป ตามล่าหาสโคป4มีคนไหม
วงบีบแล้ว
เจอละ นู่นไง ไม่ถึงว่ะ ขออภัย เฮ้ย ได้ไหมนะ
Double kill.
เรียบร้อย2คิว อย่างน้อยก็ไม่ไก่ แล้ววันนี้หนักครับ เอ้ยลืม เดี๋ยวไปซื้อสโคป4ดีกว่า มาเคาะหัวมาเล่นดีกว่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  ไปเรียกมาได้แล้ว
มึงก็ไปเรียกดิ
ไปเรียกมาได้แล้วไป
มึงจ้างกูมา
จ้างให้ไป ถ้าบอกมันมาได้เอาไป10
อยากว่า
บาท <laughs> เอ้ยนี่แหละ นี่แหละที่ต้องการ นี่แหละที่ต้องการ แล้วแม่งวิวอะไรวะ นี่ปืนอะไรเลย เฮ้ยเราจะเดินเข้าไปทางนี้เหรอได้หมดแหละ โอ้ย จะไปไหนจะไปไหน
Kill.
7ตัวเอง
Quadra kill.
สวยสวยสี่ตัวเองเหรอ เฮ้ย อ้าวอ้าวอ้าว โปละสัตว์โปละ อ๋ออย่างน้อย ก็ไม่ตกอันดับละอ่ะอย่างน้อยก็ได้ที่ 7เจอกัน โห โอ้โห บัง
Dominating.
ล้อมบนเขาเลย มา ตีตัวเอง 3
Unstoppable.
2
Rampage. Spree.
มาตัวนึงอะมา จบ
Spree.
ที่1ครับโอ้โหสำหรับใครที่ชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า